วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูระบบน้ำในสวนทุเรียน แปลงประหยัดงบน้อยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้เนื้อที่สิบไร่ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณคร่าวๆให้ดูว่าหมดกี่บาทนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ จากที่เกริ่นไปเมื่อต้นวิดีโอนะครับ ว่าเราจะมาดูระบบน้ำใช้ในสวนทุเรียนแบบประหยัดนะครับ ซึ่งระบบนี้เป็นระบบน้ำมินิสปริงเกอร์สาย พี อี นะครับ งบค่อนข้างที่จะประหยัด อ่า เอาเป็นว่าไม่ใช่ระบบน้ำเต็มนะครับ แต่เป็นระบบน้ำที่เราใช้ชั่วคราวนะครับ ในกรณีที่ อ่า เราอยากทำสวนทุเรียนแหละ แต่ว่าเรื่องงบเราน้อย ทุนน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะรอให้ทุนเราเป็นก้อนบางทีก็กว่าจะได้ปลูกนะครับ แต่นี้ก็เลยใช้วิธีการปลูกไปก่อนเลยให้ ต้นลงดินไปเลยนะครับ ต้นลงดินไปเลย ปีปีนึงก็เสียเวลาไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ลงไป ก็เลยมีระบบน้ำแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เป็นระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ เดี๋ยวจะพาไปดูกำลังต่อเลย เดี๋ยว test น้ำให้ดูด้วยนะครับ แปลงนี้เนื้อที่สิบไร่นะครับ สิบไร่ ปลูกทุเรียนหมอนทองแบบยกโคกสูง ระยะห่าง สิบคูณสิบสอง นะครับ ลงดินไปประมาณ สองสัปดาห์แล้วนะครับ สองสัปดาห์ สอง สองสัปดาห์แล้ว แล้วก็มีฝนตกมาเรื่อยๆอยู่นะครับ เรื่องระบบน้ำก็เลยไม่ได้รีบร้อนอะไร ไป เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่ก็กำลังเจาะต่อใส่หัวน้ำพอดีนะครับ ขอดูหน่อยนะครับ นี่ เป็นหัวน้ำแบบนี้มินิ นี่เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ สายตัวนี้เป็นสายไมโครนะครับ สายไมโคร หนึ่งต้นต่อหนึ่งหัว สายตัวนี้เป็นสายสี่หุนนะครับ สายสี่หุน วางยาวไปอย่างงู้นเลยนะครับ เป็นโคกทุเรียนยาวมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงท่อเมน ก็คือเป็นระบบน้ำวางลอยไปก่อนนะครับ วางลอยไปก่อน ยังไม่ได้ฝังลงดิน ก็แปลงนี้ตั้งใจว่าอายุทุเรียนเขาอ่ะระบบเนี้ยนะครับ ระบบน้ำที่ผมจะพาดูเนี่ย มันก็อยู่ได้ประมาณสองปีแหละนะครับ สองปีสามปีได้นะครับ ปีที่สามเราอาจจะมาเพิ่มหัวน้ำหน่อยนะครับ หรือเราอยากใช้แค่ปีเดียวก็ได้นะครับ ปีเดียวสองปีก็ได้ เดี๋ยวปีที่สามเราค่อยมาเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ทั้งแปลงนะครับ สายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้สายดำๆนะครับ ก็คือสาย พี อี ขนาด สองนิ้วนะครับ สองนิ้ว เส้นนี้ทั้งเส้นนะครับ เส้นนี้ทั้งเส้นยาวไปเลยนะครับ ไปจนถึง หน้าสระหน้าปั๊ม เป็นระยะทาง สองร้อย เมตร สี่ม้วน ม้วนละ ห้าสิบ เมตรนะครับ ใช้ สี่ ม้วน ม้วนหนึ่งประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน กว่าบาท แล้วก็ สาย สี่หุนเส้นนี้ ใช้ทั้งหมดอยู่ เจ็ด ม้วน ม้วนละ แปดร้อย นะครับ ม้วนหนึ่งมีอยู่ สองร้อย เมตร ครอบคลุมในพื้นที่ สิบ ไร่ตัวนี้นะครับ ในระยะห่างทุเรียน สิบคูณสิบสอง ระหว่างแถวแบบนี้ไปแถวนี้ สิบสอง เมตร อ่า อ่า ใช่ครับ สิบสอง เมตร ระหว่างต้นนี้ต้นนั้นไป สิบ เมตร ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ใช้อุปกรณ์ ท่อน้ำเท่าที่ผมกล่าวมา ก็คือสาย สอง นิ้วตัวนี้ สองร้อย เมตร นะครับ มันขึ้นอยู่กับพื้นที่ท่านด้วยว่าเราจะวางเมนไปทางไหนนะครับ แต่ดินของผม มันเป็นแบบยาวนะครับ ตั้งแต่ตรงนู้นยาวขึ้นมาข้างบน ฝั่งนี้มีทุเรียนอยู่สามแถว ฝั่งนี้มีทุเรียนอยู่สี่แถวนะครับ ยาวมาอย่างนี้เลย ก็ผมวางเส้นเดียวเลย ประหยัดท่อเมนนะครับ ประหยัดท่อเมน เรื่องของท่อเมนเดี๋ยวท่านไปคำนวณเอาเองนะครับ ว่าแปลงท่านเป็นแบบไหน เดี๋ยวพามาดูที่โคกกันบ้าง แล้วก็จะมีที่เราต้องซื้อยิบย่อยอีก นะครับ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ ประกอบเป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้นะครับ จะมีสายไมโคร สายไมโครตัวนี้เขาทำมาเป็นม้วนนะครับ มาเป็นม้วนม้วนละ หนึ่งร้อยเมตร ม้วนหนึ่งราคาสามร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นขานะครับสิบชุด ผมจำราคาไม่ได้นะครับ แต่ไม่แพงนะครับ ไม่แพง แล้วก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เนี่ย เป็น เป็นท่อน้ำเล็กๆที่เราเอามาเสียบ ตัวนี้นะครับ นี่ เสียบกับสายไมโคร แล้วก็เอาตัวนี้ไปจิ้มกับ สาย อ่า สี่หุน ตัวนี้จะเป็นหัวสปริงเกอร์แบบหัวเหวี่ยง ตัวนี้ให้น้ำสองร้อยลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่ะจริงๆก็ไม่ถึงหรอก เพราะว่ามัน แล้วแต่กำลังเครื่องแล้วด้วยนะ แล้วแต่กำลังเครื่องแล้วด้วย นี่ก็จะวางหนึ่งต้นต่อสองหัว นะครับ ก็จะมาเสียบฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง แต่ก็ลองดูระบบน้ำก่อนนะครับ ว่าจะขึ้นทั้งแปลงเลย สิบไร่นี้นะครับ สิบไร่จะขึ้นทั้งแปลง ส่วนเครื่องเป็นเครื่องธรรมดานะครับ เครื่องธรรมดา Honda สามนิ้วธรรมดานะครับ ไม่ได้เป็นปั๊มแรงดันอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่งธรรมดา ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ เห็นไหม ง่ายๆเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลย แล้วหรอปะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินดูทุเรียนสักหน่อยนึงนะฮะ เห็นไหมแปลงทุเรียนที่ผมปั้นขึ้นแต่ละแปลงเนี่ยคือผมจะไม่รอเวลาให้มัน แบบ เนี่ยก็มีมันนะ <laughs> ปลูกมันไว้ข้างๆก็ปลูกได้พื้นที่ไม่ได้เสียเปล่า นะครับไม่ได้ส่งผลกระทบต่อทุเรียนเรา ก็ปลูกได้ไปเลยสองปีสามปีก็ปลูกได้มัน แต่เราจะทำงานลำบาก ปีนี้ก็ปีสุดท้ายแล้วปลูกมัน ผมก็จะเอามันทิ้งนะครับ ทุเรียนก็ประมาณนี้นะครับ ลงหลุมได้ประมาณ ต้นนี้ แถวนี้โซนนี้ประมาณ สามสัปดาห์แล้วตอนเอามาปลูก ยังไม่มีการแทงยอดเห็นไหมครับแทงยอดออกมาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำคลิป ไอเรื่องของการดูแลทุเรียนเล็กๆแบบนี้ให้อีกทีหนึ่งนะครับเผื่อใครที่สนใจเรื่องการดูแลทุเรียนเล็ก วันนี้เรามาคุยกับระบบน้ำเฉยๆนะ อู้ลืมไป วาล์วนะครับ วาล์วตัวนี้ นี่ฮะ ใส่วาล์วด้วย ตัวนี้ก็เจาะนะครับเจาะสาย สองนิ้วตัวนี้คือทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับสายเมนตัวนี้ คือเราต้องเสียเปล่าแล้วแหละ ถ้าเกิดเราจะเอาไปใช้อีก เราต้องหาที่อุดมาอุดตัวนี้ นะครับเขาจะมีจุกอุดน้ำอีกนะครับมีจุกอุดน้ำอีกเพราะว่าเราเจาะไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เหมือนท่อ พี วี ซี เราตัดแปะตัดแปะได้ ตัวนี้เราต้องเจาะไปแล้วต้องหาที่อุดอย่างเดียวนะถ้าเกิดเราจะเอาเส้นนี้ไปใช้อีกนะ เราต้องหาที่อุดอย่างเดียว แปลงนี้ผมตั้งใจว่าจะอยู่ประมาณสักสองปีระบบน้ำตัวเนี้ย นะครับไม่สองปีก็หนึ่งปี กู้มันเสร็จทำอะไรมันเสร็จก็อาจจะปรับพื้นที่ให้มันสวยแล้วก็ ฝังท่อลงนะท่อ อันนี้แหละชุดนี้แหละนะครับฝังชุดนี้ลงเลยท่อ พี อี นี่แหละท่อเมน นะครับอาจจะต้องเพิ่มเมนสอง สองเส้นเนาะสองนิ้ว โซนนี้แล้วก็อีกเส้นหนึ่งฝั่งนู้นให้ไปโซนนู้น นะครับ อาจจะใช้อยู่สองเส้น ก็เราจะไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเยอะระบบน้ำนี้ก็ อันที่จริงมันก็เกือบเต็มแล้วแหละนะครับระบบนี้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะก็อยู่ได้ไปอีกประมาณสักสามปีแหละ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเราเพราะว่าเราจำเป็นต้องลงต้นไว้อะถ้าเกิดเรา สมมติว่าเราไม่มีเงินก้อนซื้อ นะครับ <laughs> ไม่มีเงินก้อนซื้อแต่เราอยากทำสวนทุเรียนอะ เราก็เอาต้นปลูกลงไว้รอเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ พาเข้ามา ดูระบบน้ำแบบมินิประหยัดประหยัดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าเราจะมา ทำความ เข้าใจเกี่ยวกับการดูแลของทุเรียน ปลูกใหม่แบบนี้กันนะครับเนี่ยปลูกใหม่เลยนะครับ ปลูกใหม่ๆยังไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เราจะดูแลต่อไปยังไงนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ